เนี่ยถ้ามันเอาจริงเท่าไหร่เราก็ยิ่งเก่งขึ้นไงนี่กำลังฝึกวิชาพวกมึงเพื่อไปเล่นพรีเมียร์แล้วเว้ย
อย่างว่า
หัวไปสามหัวแล้วอะคิดว่าเป็น
มันเลือก map ในการเล่นได้ไม่ใช่เหรอวะแต่ทำไมเราเลือกดัตถูอะเฮีย
มันจะถูกกับมีดาบไป
ดันโปรดปานนะ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกันนะ
มาจ้ะ
อย่าบล็อกอย่าบล็อกอย่าบล็อก
เออเลย
เราจะ
เฮ้ยเหี้ยหัวใครแตกวะ
ไกลตัวหนึ่งไกลตัวหนึ่ง
กล้องหนึ่งหลังกล้องหนึ่ง ไปออกซ้ายไปแล้ว
อุ้ย
เออ
มาโดดอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อกูรู้แล้วมึงยิงกันแตกกันเลย
เดี๋ยว
แต่ผม
เออ กูยิงหัวมัน
นาย
ทำไมเรียกกูรถ
ไม่มี
ช็อตยิงกูหัวแตกไปแล้ว
กันเลย
หนึ่งนะ
อ่า
แนวดันนะแนวดันสองตัว
แนวเข้าแล้วนะ แนวเข้าแล้ว
แนวสองตัว
อ่า
Fine. I'll do it myself.
แนวมาแล้วป่ะ
แนวสามเอ้ยไอ้นี่3 2 3 2 3 2
เฮ้ยมันเหลือ 15 ตัวเลยเหรอ
มีอีกตัว
เหลือสามตัวข้างหน้าเลย
อุ้ย
เฮ้ยแฮก
มาจัด
เก็บหมด
แต่เป็นเก่งเกินไปปะวะ
เฮ้ย
เออเออ้
เฮ ย
เดี๋ยวต้องพิมพ์แล้วป่ะ
แต่
easy อ่ะ
อืม
สัตว์มึงเปิดมาดิสัตว์วันนี้กูมากับเพื่อนป่า เดี๋ยวกูเปิดคู่ไหมสัตว์เดี๋ยวเท่
<laughs> เออ
หาหมดพี่
เฮ้ย
เอาเหี้ยแม่งเปิด hard mode แล้วเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยเปิด hard mode
เอาแต่เนี่ย
ตัดตัวหนึ่งซีทีตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้
ตีตายหมดแล้ว
มิดดันละ
มีสองตัว
บัดจัดบัดจัด
แค่อีโคเลย
เรียมันมา hard mode แล้วอะ <laughs> hard mode of PS <laughs> มึงกด U ไอสัตว์มึงต้องกด Y
ผมบอก นี่แพ้กูอีกด้วยเหรอ
เดี๋ยวมึงไอ easy มันไม่ยาก
ไม่ไง
เหี้ย hard mode เหี้ย
หรอก
hard mode
ตบตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูมาเพื่อนกูมา
แคปรายการมันสวย แคปไปเลยสู้
มีปืนมีปืน
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
เหลือ90
ข้างล่างข้างล่างแก
โอ้โหนั่งไม่ทันว่ะ
มึงว่าเราจะชนะตานี้ไหม
ว่าเราน่าจะได้เทศเรานั้นเราเดียวแล้วเราก็13-2เลย
เอบีซีครับ
เป็นไปได้
สวย
ไปนัดหนึ่งเจ็บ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 
ช่วยกูช่วยกูช่วย
สวย
สวยไม่เจ็บนี่หว่า
ไม่โดนเลย
หาปืนก็ได้แจ๊บกูเหลือ12
ไปบีเลยไปบีเลยเพื่อนได้เอแล้วไปบีเลย
เปิดได้ครับเอ้ย เอาตัวหนึ่งกระโดดเลย
ขึ้นเอเลยก็ได้เอเคลียร์แล้วเอเคลียร์แล้วไปป่านล็อกซีทีหน่อย ล็อกที่หมายถึงไม่ต้องลงไปอ่ะ
ระวังช็อตนะ
ไปลอง
ลองโผล่แล้วโผล่แล้วแรมละให้น่าจะแรมละ อ่ะลุยกระโดดยิงได้นะ เออ ทีไฟยิงในแนวดีกว่าต้องช่วยเพื่อนแล้ว
ฉันร้อนเหลือเกินพี่จ๋า
ฮอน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 
ร้อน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 ฉันร้อนเหลือเกิน
จะไปทางไหนแล้ว
เออมันยิ้มแล้วมันยิ้มแล้วมันยิ้มแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอขอไอ้สัสเหรอ
มิดออฟ
เป็นดันมาเนี่ย
ลองดัน
หัวขาด
เนยชนะแล้ว
ระวังไอ้ลองดันด้วยนะ
กูดูอยู่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จานไม่จานไม่จาน
คมจัดเลยว่ะ
ตรงไหน
มีปืนให้กูบ้างไหมที่พวกมึงตายกันเนี่ย
ดีเซิร์ตข้างใน
โอ้แม่งเปลี่ยนปกไม่ทัน
สวยตัวท้ายยาว สวย
สวยครับ
เอาอยู่ซีทีนะ อืม
นี่เขาจะมาพอที
เนี่ยถ้ามันเอาจริงเท่าไหร่เราก็ยิ่งเก่งขึ้นไงนี่กำลังฝึกวิชาพวกมึงเพื่อไปเล่นพรีเมียร์แล้วเว้ย
เออว่าแล้วทำไม
กูโดนสองเม็ดว่ะเข้าที่หัว
ว่าไม่โดน report นี้อ่ะ
ช่วยกันนะ
อีกนึงอีกนึง
อืม
อีกนึง
เข้าดีฟอลต์
เออ
เออ
สวย
เข้าพริบเข้ากระพริบ
นี่ไข่แตก
กูท้าว่ะ
เขายังมีมารยาทว่ะ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปันปันนะ
ไหนเงี้ย
ไม่เห็นเลย
มิดตัวนึงมิดตัวนึง
สองมีตัวหนึ่ง
ไม่จัด
บอมดอกบอมดอก
ไปดิ
ลองสองตัวลองสองตัว
วางยาววางยาว
บอมดอกบอมดอก
เขาแล้วตัวหนึ่งเขาแล้วตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
อยู่แวนละสองตัว แวนสองตัว
อยู่รถอยู่รถอยู่รถรถรถตัวหนึ่งแล้วก็ช็อตตัวหนึ่งรถสุดท้ายรถสุดท้าย
มีตัวหนึ่งอ้าวกำ ตายก่อนกู ตัวท้ายมี
สวย ซากซากซากกลับเลย
แอบไปดู
เหี้ยแม่งกลัวเพื่อนกู จิ้มก่อนเลยสแกรี่
เดินมาแล้ว
อุ้ย
ตะขอดิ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 
เกลียดไปสองรอบ
เอ็ดไปสองรอบ
แต่ยังแพ้อยู่
แต่ยังแพ้อยู่
กลัวไม่ใช่ละไอสัตว์ อาตตี
แอปได้เวลาเอ็ดอีกรอบหนึ่ง
เอ็ดที่อะไรบ่อยๆ โอ้โห
A สองตัว
บอมบอมบอมเอบอมเอบอมเอ
A สองตัว A สองตัว bomb อยู่ A bomb อยู่ A ซากหนึ่งซากหนึ่ง มีตัวนึงซากตัวนี้ซากตัวนี้ซาก
สวย
สวย
โหท็อปมิดตัวหนึ่ง
บอมดรอปบอมดรอป
mid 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 เข้า short เข้า
ช็อต
short เข้า short short short
นี่โคตรคมเลย
ว่าจัดว่าจัด
short ข้างบนแจ๊บ
ช็อตช็อต
อืมคมนะ
เยลโล
เฮ้ยคมไม่เข้า ระวังยาวดีกว่า
ยาวมาแล้ว
ไอ้ลองไอ้ลองไอ้ลอง
เข้าไกลแล้ว สวย ระวังแรมเด้อ อยู่แรมแรมทางซ้าย
สวย
โดนไปดี
มีออฟเหลือ ตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ไปป่ะเมื่อกี้ ไง
กูถอยจากช็อตแล้วนะเพราะว่าไม่มีที่ให้ยืน
แบบวอล์กตัวหนึ่ง
ลองสอง
<laughs> สวยเอ้ย
ไปแก๊ป
อาสามเลย
เก็บเอ็ด
โอ้ย ไม่ไหววะ
อีซี่
จีวะ
อีซี่
5-2แต่ก็ยังแพ้
อีซี่แจ๊บ
ได้ hard mode ตกใจ
เก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนคืนมา
เสียงไม่ถึงว่ะไอ้สัตว์เสียงกูก็เฮี้ยอยู่แล้ว
ผิดที่เพลงผิดที่เพลง
พี่ดิมเสือกร้องช้าอีกไอ้สัตว์
เราไปโทษเจ้าของเพลงร้องช้าทำไมวะ ยังมีเสียง
คิดอยู่
intro อยู่ไอสัตว์
ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป
Let's go
คิดเอง
ที่นี่แฮก
ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำ จะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วนี้ไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้ เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน